เมื่อกี้ก็เมียโทรมาครับผมว่าที่บ้านน้ำเข้าแล้วนะครับ ในตัวเมืองนราธิวาสน้ำท่วมแล้วเข้าบ้านแล้วพี่น้องนะเออเมียโทรมาเมื่อกี้บอกว่า พี่พี่น้ำเข้าบ้านแล้ว น้ำท่วมที่บ้านแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์เพชรจะให้เมียถ่ายคลิปให้พี่น้องดูว่าเข้าเยอะขนาดไหนนะครับผมนะ อ่าตอนนี้ก็น้ำก็ได้เข้าที่บ้านอาจารย์เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องหลังจากตกมา สามวันนะครับผมนะน้ำก็ได้เข้าท่วมบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังเข้าเลยน้ำกำลังเข้าเลยนะครับ อ่ากำลัง ไอ้ถึง ไอ้กำลังเข้าเลยครับผมนะน้ำกำลังเข้าบ้านเลยนะครับ นะแต่ท่วมมากๆครับกำลังเข้าบ้านเลยนะครับเมียโทรมานะครับผม นะเมียอาจารย์เพชรโทรมาบอกว่าเข้าน้ำเข้าบ้านแล้วท่วมบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะไปดูพรุ่งนี้ครับน่าจะได้ถ้าท่วมก็น่าจะได้กลับนะครับผมไปช่วยยกของเมียนะครับตอนนี้ให้เมียยกขึ้นเตียงมาที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ อ่า โอเคครับผม
ตอนนี้น้ำก็ท่วมบ้านเป็นที่เรียบร้อย นี่นะคะ อันนี้ภายในบ้านนะคะ นี่น้องหมา น้องหมา เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก
หน้าบ้านนะคะ เรื่องหมดแล้วนะ
ตอนนี้คือท่วมหนักมากๆเลยนะคะที่บ้านตอนนี้ท่วมหนักมากๆหนักในรอบหลายปีเลยนะคะ
ของในบ้าน เออ
ไม่เคยเข้าบ้านเลยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรก
ของได้เท่านี้นะคะ
นี่ค่ะ
อาตามหาหาไม่รู้จะพาไปไหน
นี่น้องแมว
หนึ่งวิ
เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะคะ
อย่าบังอย่าบัง น้ำท่วมค่ะน้ำท่วมหน้าบ้านนะคะที่หน้าบ้านนะคะหาไม่เหลือ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ บ้านของเราก็น้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อย นี่นะคะ น้ำท่วม นี่น้องแมว ส่วนนี้น้ำน้ำเข้ามาเร็วมากเลยนะคะ ทุกคนน้ำเข้ามาเร็วมากๆ ก็เอิ่มท่วม แบบ ประมาณประมาณประมาณตาตุ่มนะคะ ประมาณตาตุ่ม ไปด้วย
มึงจะไปทำไม จะตามไปบ้านลูก
นะคะ อันนี้คือบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นตรงถังแก๊ส ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ